วันนี้เรามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์หุ่นคีบพึ้งกันนะคะเดี๋ยวณกรจะพาไปดูว่าอันไหนคนจริงอันไหนคีบหุ่นนะอันนี้ก็ฟอมบอลอันนี้ก็ฟอมอลอันนี้ก็ฟอมอันนี้น่าตะเครื่องมือแล้วเนี่ยอันนี้เครื่องมือน่าจะขยับปะมีคนจริงอยู่หนึ่งคนเหรอ,อมไม่อ่ะไม่จริงหรอก ถามใครถามคนไหนรู้ได้ยังไงอะแล้วก่อนถามคุณตาพี่คุณตาอ่านอะไรอยู่